ธรรมชาติต้องมีสิ่งมีชีวิต มีต้นไม้แล้วก็ต้องมีชีวิตอื่นตามมาพวกสัตว์ป่า นก กระรอกสิงโตเสือ มาอยู่รวมกันนะครับ
มหาสมุทรก็คือผ้าใบผืนใหญ่ๆสีฟ้าผืนหนึ่งครับแล้วแบบว่า สิ่งมีชีวิตก็คือสีสันต่างๆที่แต่งเติมลงไปในผ้าใบผืนนั้น
ต้นไม้ก็ต้องอยู่กับภูเขาถูกปะ ทรายก็ต้องอยู่กับทะเล สัตว์น้ำสัตว์บกมันก็ต้องอยู่ในที่ของมันน่ะ ธรรมชาติที่มันอยู่กับธรรมชาติเองอ่ะสวยที่สุดแล้ว
ธรรมชาติที่สมบูรณ์สำหรับผมผมคิดว่ามันเป็น อากาศดีครับแล้วก็ ดินดีแล้วก็ป่าดีน้ำดีครับ ก็ดีในที่นี้คือแบบว่า มันเป็นระบบนิเวศที่แบบ สมบูรณ์นะครับมีน้ำมีป่ามีสิ่งมีชีวิตทุกอย่างมันก็ลงตัวแล้วมันก็จะสมบูรณ์เองครับ ผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมได้ไปมองตู้อควาเรียมผมรู้สึกว่าผม ตัวเล็กมากๆและว่าทำให้ผมนิ่ง เงียบสงบ ได้คิดอะไรเรื่อยเปื่อยได้แบบอยู่กับตัวเองอะครับเหมือนเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งซึ่งความเงียบแบบ ดึงเราเข้าไปอะครับประมาณนั้นครับ ความฝันของผมก็คือการที่ผมได้ดำลงไปสู่ใต้ท้องสมุทรแล้วแบบเหยียบพื้นดินใต้ท้องสมุทรหรือไม่แตะก็ได้ครับประมาณนั้นนะครับนั่นคือความฝันของผมตั้งแต่ เด็กๆแล้วครับ กลัวไหม กลัวครับบอกเลยว่ากลัวมากเพราะ คือไม่เคยลงไปบ่อลึกขนาดนั้นแล้วมีปลาตัวใหญ่ปลาหมอทะเลปลากระเบนมีเต่าด้วยครับแล้วก็มีฉลามเสือดาวอะครับใช่มันก็ทำรู้สึกกลัวตื่นเต้นแบบว่าเราจะทำตัวถูกไหมจะมันต้องยังไงมันต้องขยับยังไงหายใจยังไงคือเราไม่เคยดำน้ำมาก่อนนะครับเราก็เลยรู้สึกกลัวครับ
อันดับแรกเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้แต่งตัวก่อนนะครับ
อันนี้คือชุดที่จะลงไป
wetsuit เลยครับ อันนี้ wetsuit ชนิดพิเศษนะครับก็หนาประมาณ3
อ๋อ ครับ
มิลสำหรับควบคุมอุณหภูมิน้ำในตัวน้ำเย็นมากเราก็ต้องใส่ตัวนี้นะครับ น้ำหนักตัวเราล่ะเวลาลงไปในน้ำเนี่ยมันจะเบา แล้วยิ่งเราลงกับน้ำทะเลด้วยเนี่ย น้ำหนักตัวเราลงยังไงก็ลงไม่ได้ดำไม่ได้ด้วยเวสสูทที่หนา3 มิลมันจะเหมือนกับฟองน้ำดีๆนั่นเอง
อ๋อ
ตัวเนี้ย ลงไปไม่จมนะครับเพราะงั้นเราต้องใส่ตะกั่วเนี่ยเป็นเวทน้ำหนัก
หนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
เข้าไปใช่ใช่ ประมาณนี้แต่งตัวเสร็จประมาณนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์
ยังมีอีก
มีอีกลงไปในน้ำเนี่ยมองไม่เห็นแน่นอนนะครับเพราะงั้นเราต้องใช้แว่นเพื่อให้การมองเห็นในน้ำนี่ชัดยิ่งขึ้นอุปกรณ์สำคัญอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับสำคัญเลยนี่ชุดใหญ่เลย
ครับ
อันนี้เรียกว่า VCB นะครับตัวนี้จะเป็นการ
ครับ
balance เหมือนเสื้อชูชีพเคยเห็นไหม
ครับ
แต่ตัวนี้ดีกว่าเสื้อชูชีพเพราะอะไรเพราะว่ามันมีอากาศอยู่ข้างในด้วย
ตอนเตรียมอุปกรณ์ไม่ยากเลยครับจริงๆมีพี่เขาพี่ตั้มอะครับเขาคอยช่วยเหลือแบบว่าเออใส่อย่างนี้อุปกรณ์อย่างนี้มันคืออะไรหน้าที่มันไว้ทำอะไรทำไมถึงต้องใส่ไว้มันช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ดูแบบง่ายเออใส่แล้วก็ดูง่ายดีอะครับ
สัญลักษณ์การลงน้ำก็คือ อันนี้คือลงนะครับ
อันนี้คือลงน้ำครับ
นี่คือขึ้นนะครับ
ครับทำไมไม่ใช้นิ้วชี้อะพี่
อันนี้โอเคไม่ได้ครับ นิ้วชี้ไม่สุภาพยังไม่สุภาพเดี๋ยวคนเข้าใจผิดเหลี่ยมมันที่เหลี่ยมมันไม่ได้ไงครับ
อ๋อ อ๋อ
งั้นเราต้องใช้นิ้วนะครับโอเคกดไลค์นะครับขึ้นนะครับแล้วก็ลงนะครับ
นิ้วโป้ง อ๋อ ครับ ครับ
นี่คือโอเคนะครับในน้ำเราจะไม่พูดกันเราจะใช้ภาษามืออย่างเดียว
ตอนรู้สึกกำลังจะลงตอนที่ขาก้าวลงบันไดลงน้ำไปครับรู้สึกเย็นครับรู้สึกหนาวน้ำเย็นมากแค่แบบขาลงไปแค่แตะแตะ พอ ลงไปสักพักก็แบบมีปลาเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มมาว่ายรายล้อมแล้วเราก็รู้สึกตื่นเต้นไงแล้วพี่ตั้มเขาแบบคอยให้อาหารปลาด้วยมันก็ทำให้แบบว่า เออแบบ ปลาอยู่ใกล้ๆแล้วแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกว่าเย็นแต่เย็นสักพักหนึ่งมันก็ค่อยๆอุ่นค่อยๆอุ่นเราก็ค่อยๆปรับตัวไปอะครับ
ที่นี่จะใช้ cooling ในการควบคุมอุณหภูมิ จะมีน้ำใช้น้ำจืด ไปหล่อเย็น แล้วก็ มาวิ่งผ่านคอยเย็นอย่างที่เห็นสีดำๆเนี่ย จะเป็นระบบหล่อเย็น ก็ต้องคอยเช็คดู ไอ้เทอร์โมมิเตอร์ด้วย ซึ่งเทอร์โมมิเตอร์มันก็จะมี ชนิดที่เป็นสูงสุดกับต่ำสุด ก็จะเป็น max min ก็จะบอก ไอ้ความแตกต่างของอุณหภูมิเฉลี่ยในแต่ละวันด้วย
อย่างแรกที่ผมเห็นเลยครับก็คือผมเห็นท้องปลาครับเห็นท้องเต่าซึ่ง มันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับนอกจากจะดูในทีวีสารคดีอย่างเงี้ยครับคือเราได้ไปสัมผัสเห็นจริงๆแบบว่าปลาว่ายผ่านหน้าเราไปเต่าว่ายผ่านหน้าเราไปเราให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเราแบบรู้สึกว่า เออมันเจ๋งดีอะครับ
น้ำเค็มที่ใช้ในระบบมันต้องผ่านต้องมีการหมุนเวียนไม่ได้เททิ้ง ก็จะมีกรอง มีบ่อตกตะกอนมีกรองชีวภาพมีกรองทราย แล้วก็มีกรองโปรตีน ซึ่งทำงานสัมพันธ์กันอยู่ก็มีกรองชีวภาพก็คือกรองชีวภาพก็ จะทำงานโดยการโดยมีแบคทีเรียอยู่ในพวกไบโอบอล แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำ ไอ้พวกแอมโมเนีย ไนไตรท์ ให้ไปเป็นไนเตรตซึ่งมาอยู่ในรูปที่ไม่เป็นพิษกับสัตว์น้ำ แล้วก็สัตว์น้ำก็สามารถที่จะอยู่ได้ส่วน กรองทรายจะใช้กรองให้น้ำมันใสขึ้น แล้วก็พวกน้ำไอ้พวกโปรตีนที่มันละลายน้ำแล้วแต่จะมีเครื่องกรองโปรตีนอยู่ด้านนู้น คอย กรองโปรตีนออกพวกน้ำคาวปลาน้ำล้างเลือดน้ำอะไรต่างๆที่ติดมากับอาหารลงก็จะใช้พวกกรองโปรตีนในการกำจัดออก
มันมีความสุขครับแล้วบวกกับเราตื่นเต้นด้วยแล้วแบบว่า กลัวนิดๆแล้วก็แบบมันหลายความรู้สึกมากครับที่เราได้ลงไปในจุดๆนั้นนะครับก็ลงไปนะครับที่ผมลงไปผมรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณ ธรรมชาติที่ได้รังสรรค์สิ่งมีชีวิตที่สวยงามธรรมชาติที่สวยงามท้องทะเลมหาสมุทรทุกอย่างครับมันดูลงตัวไปหมดดูแบบ มันประทับใจมากครับ
ต้นไม้พืชพันธุ์ที่มี สิ่งมีชีวิตเนี่ยที่มารวมกันเนี่ยอยู่ในระบบนิเวศเดียวกันเนี่ยคือธรรมชาติของผมครับแล้วก็ต้องมีชีวิตอื่นตามมาพวกสัตว์ป่า นกกระรอกสิงโตเสือ มาอยู่รวมกันนะครับสิ่งมีชีวิตที่ธรรมชาติขาดไม่ได้ รู้สึกดีใจครับตื่นเต้นครับที่ได้เข้าสวนสัตว์ทุกครั้งเลยครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยมันไม่ค่อยมีสัตว์อะไรอย่างน้อยก็มีแค่พวกหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมาสวนสัตว์เนี่ยมันได้เจอสิ่งมีชีวิตหลายๆสิ่งนะครับเช่นช้างเสือ นกลิงอะไรเงี้ยครับมันทำให้แบบตื่นเต้นมากขึ้นได้เห็นสัตว์ หลายๆสิ่งที่อยู่ในสถานที่เดียวกันครับที่บ้านเนี่ยไม่ได้เลี้ยงหมาหรอกก็ผูกพันกับลิงคนข้างบ้านเนี่ยมันชอบมาเล่นอะไรเงี้ยก็ ให้อาหารมันมั่งอะไรเงี้ยก็เล่นกับมันครับผูกพันชอบครับชอบทุกวันนี้ก็อยากเลี้ยงนะครับแต่ ไม่มีตังค์ซื้อ ครับ อยากเข้าไปสัมผัสบรรยากาศในกรงเสือว่าเป็นยังไงมั่งเลยครับเพราะว่าน้อยคนเนี่ยกว่าจะได้เข้าไปเนี่ยแบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับเพราะว่ามันดุ ประตู ล็อกกี่ชั้นเนี่ยพี่กว่าจะถึง
ประตูความปลอดภัยของเราครับล็อก2ชั้นนะครับอันนี้คือชั้นแรกนะครับและข้างในก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ
สอง อืม
ด้านหลังนะครับคือส่วนที่พักของสัตว์เราจะมีประตู2ชั้นที่เข้าไปดูแลได้ก็เฉพาะ keeper เท่านั้นครับ
แต่ถ้าผมเข้าไปนี่รอดไหมพี่
น่าจะไม่รอดครับเพราะเขามีสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ป่าอยู่ครับ
อ๋อแต่ถ้าพี่อยู่ชินแล้วมันก็ปกติใช่ไหม
มันก็เหมือนกันครับถ้าลองเข้าไปก็ไม่รอดเหมือนกันครับ
อ้าว
เพราะความสัญชาตญาณเป็นสัตว์ป่าแล้วนักล่าเขายังมีอยู่ครับ
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยที่ใกล้ชิดเนี่ยปกติจะเห็นแค่ในกรงอะไรเงี้ย มีกระจกกั้นแต่ตอนเนี้ยมันมีแค่กรงข้างหน้าแค่เหล็กนิดนึงที่มากั้นระหว่างเรากับสิงโตอ่ะและสายตามันแม่งโคตรดุอ่ะ พี่เขาบอกว่าเสือเนี่ยมันจะรกกว่าสิงโตเพราะว่า เสือมันจะอยู่ในที่ลึกลับมันเวลามันโจมตีเหยื่อเนี่ยมันจะซุ่มจากพุ่มไม้อะไรประมาณเนี้ยแต่สิงโตอ่ะพี่เขาบอกว่ามันชอบอยู่ พวกทุ่งหญ้ากลางทุ่งมากกว่า
นี่ครับก็เป็นรอยที่เขาลับเล็บนะครับ
อ๋อรอยเล็บเหมือนกรงเสือที่เห็น
ใช่ใช่อันนี้เป็นรอยลับเล็บเพื่อทำให้เล็บแหลมคม
ลักษณะรอยนี่จะเป็นแบบ เขี้ยวสามเขี้ยวนะครับดู แบบข่วนข่วนข่วนครับ
อันนี้คือส่งเสริมกิจกรรมนะครับทางธรรมชาติให้กับสัตว์โดยเราจำลองมาจากธรรมชาติจริงๆนะครับแล้วเรามาทำในสวนแสดงทุกที่ที่เราได้เห็นนี่นะครับให้คล้ายๆคลึงกับธรรมชาติเขาได้ออกกำลังกายด้วยครับ ความปลอดภัยของเรานะครับก็จะมีบ่อน้ำเนี่ยครับกว้าง8 เมตรนะครับระยะจากหน้าสวนแสดงมากำแพงแล้วก็มีรั้วไฟฟ้านะครับคือความปลอดภัยอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นไฟตะกิดนะครับคือให้สัตว์ตกใจครับผมแล้วเขาจะไปเข้าใกล้ตรงนั้นนะครับจริงๆธรรมชาติเขาก็ล่านะครับโดยการซุ่มโจมตีนะครับสัตว์ตรงนี้นะครับแต่มาอยู่กับเราเราก็ต้องจัดหาในการที่ว่าเขาจะได้ล่าหรือให้ขึ้นกับธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ
อยากเข้าไปในไหนอีกในสวนสัตว์ก็ พวกสถานที่ที่แบบสัตว์แรกเกิดมาอยู่รวมกันนะครับพวกอนุบาลสัตว์อะไรเงี้ยอยากจะดูมันตั้งแต่มันเกิดว่ามันมีพัฒนาการยังไงฝึกมันยังไงให้พร้อมไปใช้ชีวิตข้างนอก อะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าลิง tail lemur หรือลิงลีเมอร์หางแหวนนะครับ
หางแหวน
แล้วก็ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสีน้ำตาลครับเขาจะหลับแล้วครับ ตอนนี้อิ่มแล้วจะนอนแล้วฮะ
อ๋อ <laughs> อ๋อมี2,000เลยอ่ะแต่
ใช่ครับ
เห็นหางแหวนมีเยอะกว่า
ใช่ครับ
แล้วพี่ว่าสัตว์ที่เนี่ย มันอยู่ในเนี้ยกับธรรมชาติอะพี่ว่ามันอยู่ที่ไหนดีกว่ากันครับ
มันอยู่ที่ไหนดีกว่ากันเดี๋ยวพี่ว่ามันก็ คือจริง ๆ อยู่ในธรรมชาติมันก็ต้องดีกว่าใช่ไหมล่ะเขาอยู่แต่ว่า คือเราก็ต้องเอามาเพื่อ ให้แบบ มีศึกษาหาความรู้ให้เกิดองค์ความรู้เพื่อจะได้นำมาใช้ในการอนุรักษ์
อืม
แต่ว่าเราก็พยายามจำลองพื้นที่อยู่อาศัยของเขาให้ใกล้เคียงธรรมชาตินะครับ แล้วก็อาหาร คือพี่ว่าอยู่อย่างนี้พี่ว่าอาหารเขาน่าจะอุดมสมบูรณ์กว่านะครับ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ ไม่ต้องไม่มีศัตรูทางธรรมชาติอย่างเงี้ยครับไม่มีสัตว์ผู้ล่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์อย่างเงี้ยเขาจะอายุยืนนะครับ
ธรรมชาติคืออะไร มันคือสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวทุกๆที่เลยมั้งเอาจริงๆนี่ความคิดตัวเองก็คิดว่ารถก็ยังเป็นธรรมชาติเลยนะเพราะว่ามันเอาแร่จากใต้ดินเนี่ยขึ้นมาใช้มันก็คือธรรมชาติที่มนุษย์มาแปรรูปไง แต่จริงๆถ้าพูดถึงธรรมชาติจริงๆเขาก็คงนึกถึง หินดินแร่ภูเขาต้นไม้แม่น้ำมันก็ต้องคิดถึงหมดแหละ รวมถึงทะเลด้วยแต่ว่า สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือภูเขา คิดว่าการจำลองธรรมชาติทุกรูปแบบไม่สวยเลย มันสวยในความคิดเรา มันสวยในไมล์ของเรา ต้นไม้ก็ต้องอยู่กับภูเขาถูกปะ ทรายก็ต้องอยู่กับทะเล สัตว์น้ำสัตว์บกมันก็ต้องอยู่ในที่ของมันน่ะ ธรรมชาติที่มันอยู่กับธรรมชาติเองอ่ะสวยที่สุดแล้ว คือปกติเป็นคนชอบกินชามาก ชาไข่มุกชาจีนชาไทยชา MK กินหมด แต่รู้สึกว่า มันก็ฟินในระดับหนึ่งซึ่งชามันก็ต้องเดินทางไปหาเราใช่ไหม แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าดีใจมากๆที่มาไร่ชา 2,000 เพราะว่าเราเดินทางมาดูชา เราไม่เคยเดินทางตามหาอาหารเลย เคยแต่แบบว่าโอเค request อาหารมานู่น request อาหารมานี่ถูกไหมแต่ครั้งนี้มันเราเดินทางมาหามันเรารู้ต้นกำเนิดของมันเรารู้ว่ามันออร์แกนิกขนาดไหนรู้ว่ามันปลูกยากขนาดไหนรู้ว่ามันต้องมาอยู่บนภูเขาอ่ะ เฮ้ยสวยมากๆอ่ะรู้สึกชอบชามากๆตอนนี้อยากให้แบบ ฝนตกลงมาเป็นชาแล้วลองน้ำกินอ่ะ ทำไมต้องมาดื่มชาที่นี่ เราคิดว่ายิ่งอากาศดีเท่าไหร่ ภูมิประเทศดีเท่าไหร่ ชามันต้องรสชาติดีสิวะ เอาจริงๆเมืองไทยก็ดีนะคือชาเนี่ยเอาจริงๆถามเขาว่ามันต้องมาจากไหนก็คือจีนถูกปะ แต่คิดว่าชาไทยนี่แหละดีที่สุดแล้ว หนึ่งเวลาเรากินเนี่ยเราไม่ใช่สัมผัสแค่รสชาแต่มันทำให้เรานึกถึงชาวบ้านเรามาทำให้นึกถึงชาวเขาที่เขาปลูกชาจริงๆอ่ะ มันรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีกรรมวิธีทุกอย่างมันมี process กระบวนการ ที่น่าระลึกถึงกินชาทีไรจะนึกถึงอย่างเงี้ยทุกทีรู้สึกชอบ มาที่นี่แล้วรู้สึกยังไง รู้สึกว่าไร่ชา ภูเขา หมอก แสงแดด สวยมาก สวยจนยังอยากจะถามนะว่าแบบว่า ใครกันที่แบบเนรมิตที่นี่ให้มันสวยขนาดนี้ ใครกันที่เอาน้ำ จากแอ่งน้ำขึ้นมาข้างบนแล้วก็ลดต้นชาทั้งหมด ใครกันที่เนรมิตแปลงให้มันเป็นลู่ทางลู่ทางลู่ทางแบบเดินได้ด้วยนะ แล้วก็สวยมากๆ ชอบมาก รู้สึกอยากรู้เรื่องราวต่างๆว่า เฮ้ยกว่าจะเป็นชา มันเป็นยังไง แล้วมันอยู่บนภูเขาได้ยังไง มันจะถล่มไหม ถ้าฝนตกหนักๆ เราเคยได้ยินปัญหาดินถล่ม ถ้าฝนตกหนักๆ มันจะถล่มยังไง แล้วมันอยู่ได้ยังไง
หน้าหนาวนี่ชานี่จะดีมากเลยน้ำหนักก็ได้ดีกับหน้าฝนแต่หน้าร้อนเนี่ยคือจะไม่ค่อยออกยอด มันแดดมันไม่ค่อยชอบแดด ส่วนมากจะชอบน้ำค้าง พวกน้ำฝนอะไรพวกเนี้ยน้ำหนักก็จะได้ดี แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ย น้ำหนักลดลงมากเลยใส่โปรแกรมประมาณ500ก็เหลือประมาณ300อย่างเงี้ย <laughs> รากชาเนี่ยมันจะทนมากเรา ปลูก1 ปีเนี่ยมันไม่ตายง่ายๆ เพราะมันรากมันดีรากมันเดินไปตามแปลงรากมันจะยาว ส่วนมากก็ไม่รดน้ำ ถ้ามันโตนะถ้าต้นยังเล็กนี่รดอยู่ เพราะตอนแรกนี่ดินมันชอบถล่มแบบว่ามันถลายอะไรเนี่ยเวลาฝนตกหนัก เขาก็บอกว่าปลูกหญ้าแฝกมันจะได้ป้องกันดินไม่ให้ดินถลาย ก็เลยลองปลูกดูนี่ดีนะ ดินไม่ถล่มแล้ว เพราะว่าหญ้าแฝกนี่มีประโยชน์จริงๆก่อนหน้านั้นมันก็ชอบดินถลายดินถล่มอะไรพวกนั้นเวลาฝนตกหนัก ไหลลงเลย พอเรามาปลูกหญ้าแฝกกันไปนี่ก็คือดีไม่ถล่มละหญ้าแฝกมันดึงน้ำดีค่ะมันดูดน้ำดี น้ำนี่ไปเอาจากห้วยขอบด้งเป็นน้ำเป็นห้วยเลยแล้วก็ดึงใช้เครื่องสูบดึงมาไว้ที่บ่ออีกบ่อหนึ่งแบบพักเป็นอ่างเก็บน้ำเอาไว้ในอ่างพอเต็มจากอ่างแล้วก็ไปใช้ รดในแปลง รดชารดสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้มันก็ไม่สูงมากเท่าไหร่มันก็ตาม ตะเก็บอย่างอันนี้ก็ บนเนี้ยมันจะเป็นอ่างตรงนั้นก็เป็นแปลงสะพานก็จะเป็นเห็นไหมที่แปลง 2,000 ยังมีต่ำก็ยังมีเลย จะมีอยู่2อ่าง ที่จะเก็บน้ำ
รู้สึกว่าคนที่นี่เก่ง เก่งในหลาย ๆ เรื่องอ่ะ คือเป็นเราเองอ่ะ ให้เรามาทำภูเขาทั้งลูก ให้เป็นไร่ชา ภูเขาทั้งลูกให้เป็นไร่สตรอเบอรี่ ภูเขาทั้งลูกให้เป็นไร่ดอกไม้ เฮ้ย เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนอะปลายดอย ตีนดอย หรือว่าแบบยอดภูเขา คนที่นี่เก่ง คือเป็นอัจฉริยะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริง ๆอะที่เขาเนรมิตภูเขาทั้งลูกจริง ๆอะชอบมาก ฟินมาก แล้วก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็คงจะกลับมาอีก
ธรรมชาติที่สวยงามที่สุดสำหรับผม ผมคิดว่า มันคงเป็นธรรมชาติที่ อยู่ของมันโดยที่เราไม่ต้องโดยที่มนุษย์อะไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมันมากมายให้มันเป็นธรรมชาติของมันแบบนั้นผมว่ามันก็สวยแล้วครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องยากครับที่สัตว์ป่าพวกนี้จะเข้าไปอยู่ในป่าอีกรอบหนึ่งอะครับทั้งเรื่องสัญชาตญาณที่หายไปของมันแล้วก็ความปลอดภัยในตัวมันเองครับ ก็ได้แต่หวังว่าให้มันเนี่ยใช้ชีวิตใน ระบบนิเวศเนี้ย ให้มีความสุขที่สุด นะครับ